สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาดูต้นออมทองค่ะ ออมทองต้นนี้ใบใหญ่มากนะคะ แต่กอสูงมากค่ะ กระถางเขาเล็กเกินไปแล้วค่ะ ตอนนี้รับไม่ไหวนะคะ ต้องเปลี่ยนกระถางกันอีกแล้วค่ะ ต้นใหญ่มากค่ะ ต้นใหญ่ใบใหญ่กว่านี้มีอีกไหมคะ เราจะทำการตัดกิ่งของเขานะคะ ตัดกิ่งที่เขาไหลขึ้นไปนะคะ ให้เป็นสองต้นค่ะ จะได้เป็นสองกระถางเลยนะคะ เพราะกระถางเดิมของเขาเล็กเกินไปค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมกระถางไว้เมื่อเราตัดกิ่งนะคะ เตรียมดินให้พร้อมค่ะ รองก้นกระถางด้วยถ่านนะคะ และก็ดินที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ดินบ้านเราก็ธรรมดาเลยค่ะ ใบก้ามปู เปลือกไข่ ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ดินที่เราหมักไว้เองค่ะ ผสมไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ เตรียมดินให้พร้อม เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งกันเลยนะคะ แล้วก็ลงไว้สองกระถาง เขาจะได้มีพื้นที่หาอาหารได้มากขึ้น เพราะว่าต้นเขาใหญ่ค่ะ แต่กระถางเดิมเขาเล็กมากนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดกิ่งเขาเลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ นี่หาหามุมก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ ตัดกันเลยค่ะ ตัดยอดตรงนี้เลยนะคะ ยอดอวบๆรากเขาแต่งรากเขาเดินแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะตัดนี้ไว้อีกหนึ่งกระถางนะคะ แล้วกระถางที่อยู่ในกระถางเก่านะคะ เราก็จะทำการเอาเขาออกมานะคะ เพื่อเปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยเลยค่ะ ดินเขาแน่นมากแล้วนะคะ ดินแน่นมากจริงๆค่ะ นี่เลยค่ะ ต้องเอาเขาออกมาอยู่ในกระถางใบใหญ่ กระถางเดิมเล็กเกินไปแล้วค่ะ เราต้องเตรียมเขาย้ายเขาออกมาเลยค่ะ ค่อยๆค่อยๆเอาเขาขึ้นมานะคะ ดินเขาแน่นจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว กำลังจะขึ้นมาแล้วค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ โอเค ได้แล้วเรียบร้อยค่ะ ดึงขึ้นมาเลย เพื่อนๆดูรากเขานะคะ รากเขาไม่มีที่หาอาหารนะคะ เนื่องจากว่ากระถางเล็กเกินไปค่ะ แล้วก็ดินแน่นนะคะ ต้องเปลี่ยนให้เขาเลยค่ะ แต่เราก็ดูนะคะ เขาแต่ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะ ลำต้นและใบเขาแข็งแรงมาก ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ออมเงินออมทองนะคะ เขาจะปลูกโดยการใช้มะพร้าวสับอย่างเดียวนะคะ เขาก็สามารถอยู่ได้ แต่เนื่องจากว่าบ้านเราจะใช้ดินนะคะ ใช้ดินที่เรามีอยู่ปลูกนะคะ เพราะเราคิดว่าดินจะทำให้ใบของเขาใหญ่มากขึ้น เพราะเขาได้รับสารอาหารที่อุดมสมบูรณ์มากกว่ามะพร้าวสับนะคะ ดังนั้นเราจึงเลือกใช้ดินที่ปลูกให้เขา และพยายามดู ดูแลเรื่องอาหารให้เขานะคะ ก็คือการให้ปุ๋ยนั่นเองค่ะ ก็คือปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ผงชูรส เอ็มร้อย แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หรือไม่ก็บางอาทิตย์ก็เป็นไข่ด้วยนะคะ แค่นี้ค่ะ บ้านเราดูแลอยู่แค่นี้ค่ะ และดินที่เราหมักเองนะคะ เราหมักดินเองใช้เองค่ะ โดยการใช้เปลือกผักเปลือกผลไม้ในครัวเรือนนี่แหละค่ะ ไปหมักไว้นะคะ แล้วก็เอาดินที่หมักไว้นี่ค่ะ มาผสมกับดินปลูก ก็จะมีเปลือกไข่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นสีขาวๆนั่นคือเปลือกไข่ค่ะ ตอนนี้เราก็แยกกระถางที่สองนะคะ เอาอีกกิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราตัดยอดไว้เมื่อสักครู่นี้ มาลงไว้อีกหนึ่งกระถางนะคะ ดังนั้นเราจะได้ออมทองอยู่สองกระถางเลยนะคะ สวยๆ ใบใหญ่ๆเลยนะคะ การดูแลเขาเราบอกไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็อาทิตย์เว้นอาทิตย์ค่ะ สลับกันไปนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ กระถางที่สองก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปวางไว้บนที่วางต้นไม้นะคะ ขาวางต้นไม้บ้านเราเราก็ใช้ขาเตาแก๊สนะคะ เพื่อนๆมาทาสีให้เป็นสีขาว นี่เลยค่ะ ชั้นล่างจะเป็นอีกต้นหนึ่ง ชั้นบนจะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นสองกระถางที่เราแยกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราขยายไว้ ขาตั้งแก๊สเราไม่ได้ใช้นะคะ เราก็เลยเอามาปลูกกับต้นไม้เลยค่ะ เป็นการประหยัดพื้นที่ด้วยเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อเรารดต้นข้างบนนะคะ น้ำจากกระถางข้างบนก็จะลงมาที่กระถางข้างล่าง ด้วยเลยเป็นการประหยัดน้ำรดน้ำครั้งเดียวได้สองที่เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป รวมถึงทุกๆการคอมเมนต์ค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ